สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเที่ยวเล่ตะกิดลาวเว้นเรื่องต้นไม้ก่อนนะครับ เล่ที่ผมพามาเที่ยวนี่เป็นเล่ชายหาดบ้านผมเลยครับเรียกว่าหาดมหาราชตั้งอยู่ที่ตำบลสทิงพระอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาครับมากันได้เลยครับแต่นี่มีหาด ทรายขาวน้ำใสนะครับทองกว่าสวย อ่าสวยเป็นมาได้ครับนี่นี่สวยจริงไหมนี่ทรายขาวครับ ถ้าเห็นจริงๆว่าทรายขาวจริงๆกับพาเด็กพาอะไรมาได้นะครับไม่อันตราย เด็กๆเล่นน้ำกันได้ผู้ใหญ่เล่นดี เทนี้มีบริการที่พักด้วยนะครับมีที่พักให้สำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการเห็นพระอาทิตย์ยามเช้าของหาดมหาราชหรือว่าใครต้องการมากินอาหารมารับประทานอาหารมีร้านค้าร้านอาหารมากมายเหมือนกันที่พักก็มากมายครับ เล่นะครับเนี่ยครับที่หาดมหาราช ซึ่งเป็นปอดของชาวสทิงพระนะครับน้ำใสครับน้ำใสเลยสวยปานนี้เลย สวยจริงๆครับ แล้วก็ไม่ต้อง เสียตังค์ด้วยไม่เก็บตังค์อันนี้ตองกว่าสวยอย่างแรงทางนี้ไอ้อะไรทางทุ่งคล้านะทางนี้ไปทุ่งคล้าตอนมาอยู่ไกลเดี๋ยวทุ่งคล้า เนี่ยผมใต้แต่ไปทางนี้ทางไปทุ่งคล้า อ่า ไอ้หาดมหาราชนี่จังหวัดสงขลานะครับแต่ว่าอยู่ระหว่างนครกับสงขลา เส้นทางระหว่างระหว่างคุณคุณไปคอนกาเวหาดมหาราชก่อน เนี่ยครับ น้ำใสจริงๆกับใสสวยคลื่นสงบ ยิงหน้านี่ครับบายครับอยากให้ทุกคนมาเที่ยวเที่ยวเยอะๆเด็กมาเล่นน้ำกันมากๆเพราะว่าไม่อันตรายอะไร ปุ่นไฟก็ไม่พวกสัตว์มีพิษอะไรไม่มีเลยน้ำใสเลสวยจริงๆกับดูครับมาใต้รูปอะไรก็ได้สวยมากๆครับ ก็เชิญเลยครับไม่ไกลครับไม่ต้องเสียเลยครับเชิญครับหาดมหาราชครับ